ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มาไม่มาก นะมาไม่มาก ก็มี หลักๆหลวงพ่อเจริญกับคณะคณะสวดของเพิ่น ทีมงานของวัดป่าโนนสว่าง ทีมงานวัดป่าโนนสว่าง คือเราก็นิมนต์ไม่มากนะวันนี้ก็มีหลวงพ่ออุปชาโย นะพระครูวรธรรมสุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ซึ่งก็เป็น สหธรรมิกนะเป็นเพื่อนกันนะก็มานิมนต์เพื่อนมาฉันเช้า เพิ่นก็ถามว่า ไม่มีพิธี ถวาย ทำบุญวันนี้แต่ยังไม่ ตรงนี้บอก ญาติโยมให้เข้าใจ ญาติโยมได้รับทราบ บางคนก็ไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะทำอะไร พระอาจารย์ก็ส่งไลน์ไปให้ คนไหนที่มีไลน์ก็ส่งไลน์ ไปให้
อืม
ได้เข้าใจทุกวันนี้มันเป็นโลกออนไลน์ โลกโซเชียล
อืมขึ้นขึ้น
นะ
น้อยยกขึ้นมาอ่าอืม อืมเปิดออกไป
วันนี้ก็จะมี
เออ
คณะคณะสวดก็คือวัดป่าโนนสว่าง
อ่า
เพิ่นขอฉันเพลด้วย แล้วคือจะมาแต่ นี่แหละหลังหลังฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็จะมากันแล้วก็ก็เลยไลน์มาบอก
เออ อืม ได้เยอะ เออมาได้เยอะโอ้
ไลน์มาบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ขอฉันเพลนำเด้อ
เออโอ้ได้การได้การได้การ
เมื่อก่อนนี้มาฉัน อ่ามามา มาฉันแล้วรู้สึกว่าติดอกติดใจนะ เออปลาก็เหลือแต่ก้าง ตำบักหุ่งก็เหลือแต่ถาด เออคนไม่เคยฉันนะ มันแซ่บเนี่ย ฉันเกลี้ยงตับเลย นี่บางนั่งทายอยู่ว่าโอ้ยปลาก็เหลือแต่ก้างเนาะว่าซั่น แต่บางก็เออปิ้นแล้วว่าปิ้นอีหลี อืม
อ้าว ได้แล้วได้แล้วโอ้ครับ
มันเฉพาะอยู่ เจ้าคณะอำเภอฟังแต่อำเภอเจริญศิลป์น่ะ
อืม
จ้ะ
อืมฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้ว
อืม
แม่นอีหลีเด้อจ้ะ
บุญไงเว้ยไปอืม
ให้แม่ขาวเพิ่นเฮ็ดให้คู่นึง แล้วก็บายสี เอ่อพุ่มบายสีเทศ นะ แล้วก็มีดอกไม้เก้าสีผลไม้เก้าอย่างค่าคู่ ก็บ่บอกแล้วก็เฮ็ดไปว่าใจก็เฮ็ดไป แล้วก็รีบต้นไม่ออกตอนนี้น้ำมันก็แพง คนก็บ่ค่อยมีปัจจัย ก็เสียสละ บอกเก็บเอาแต่เท่านี้แหละดอกไม้เก้าอย่าง บอกแต่บุญหลายไม่ออกก็จะบ่เข้าวัด ย่านไม่ออกบ่เข้าวัดเนี่ย
ดีแล้วมีพระบอกบุญ
มามาแม่บุรีเจ้าจะไปย่างป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจะไปล่มอีก เออ นะจำให้ได้อยู่เจ้ากำหนดการสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า พระเพิ่นสิขึ้นก็ประมาณสักสองสามทุ่มนี่ล่ะ นะหลวงพ่อเจริญ ได้สิ่งที่จะถึงเชียงรายล่ะมันได้สิ่งเนาะ ได้แก้วมันบ่ล่ะ เออ ผู้ใดมักสวยมักงามโอ้ยเมื่อวานยายยุ่น ยายศูนย์ ยายก้อมสามพี่น้องสามนามสกุล มีแต่เอ็มเต็มอ้ามตามพุ่นแหล้วเออ เฮ็ด เขาเรียกว่าเฮ็ด ดอกไม้บูชา เพราะว่าเป็นงานใหญ่ แต่ว่าพระอาจารย์เฮ็ดคือบ่ใหญ่ เออ เฮ็ดคือบ่ใหญ่บ่นั่นหลายบ่นี่หลาย เพราะงานอันนั้นอันนี้งานวัดเฮามันหลายคือเฮาเฮ็ด พุทธาภิเษกเนี่ยปีสี่เก้า เฮาตอนนี้เฮาฉลองโบสถ์ จัดพุทธาภิเษก นะแต่อันนี้ในศาลาเนี่ยเฮาสวดมนต์ข้ามปีกับ พุทธาภิเษกคือกัน นะแต่ว่าบ่ได้อลังการ นะงานพุทธาภิเษกหลวงพ่อเจริญเนี่ยพระอาจารย์ได้หลวงพ่อเจริญมาพระอาจารย์พอใจหลาย อืม พอใจ ถึงว่าไม่ออกบ่มาวัดก็บ่เป็นหยังดอกได้แต่พระมานี่ก็พอใจ เพราะว่าเพิ่นน่ะ หาเวลาว่างบ่มี ว่าผู้ใดที่ไปทางไหนก็พลาดโอกาสละไป ไปเที่ยวไสก็ได้ดอก แต่ว่างานจังซี่มันบ่มีตั้งแต่ปีสี่เก้านี่ เออ ปีสี่เก้านี่ปีหยังนี่หกห้า
ห้าเก้าสิบปี
เออ ผู้นั้นก็สิไปนั่นผู้นี้ก็สิไปนี่เออ
อืม
พ่อได้พึ่งพาอาศัยเลี้ยวหาก็บ่เห็น ผู้นึงก็ไปเชียงรายล่ะเออนางเอก แม่แก้วไปน้ำเขาอยู่บ่ล่ะ ไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปมา ฮะ เดี๋ยวมื้อนี้อย่าลืมเพี้ยนเด้อ อย่าลืม ก็เป็นสั้นละ เออ ก็แล้วแต่บุญบุญเฮามีบุญได้เฮ็ดบุญก็จะพอใจภูมิใจ เออ อารับพรเนาะ แล้วเราไปแม่เขาแล้วเราบ่ มีหลายอีกเนี่ย มีอะไรก็มีบาง มือนี่เจ้าก็ต้องทาเด้อพระฉันเพชร เออ
โอ้ก็จะสิฮอดเพชร
ยายยุ่นในกองเขาเห็นเราไป กองเขาเจ้า โอ้ยมันตกอยู่ใต้เตียงว่าลือเตียงเห็นกองเขารอเขาเต็มกองยักให้พวกไอ้นุ่นไปกินมันเอากองไปไว้ใส่บุญเมื่อว่านตอนแรกลือเตียงออกมันอยู่ใต้เตียง แล้วก็มักวูเอ้ข้าวข้าวเอ้ข้าววูโกโดอยู่ ของไผ่ไผ่เอามามัดดำๆนู้นจะมาเขือไหม เออ เอามานี่แล้วเนี่ย ขอกราบครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา ภ
ติโย วิวัชชันตุส
วิวัชั นตุสัพพะโร
ัพพะโร
โค
โค วินาศ
วินั ส
ตุมาเต
ตุ เต ภ
ภวัต
วัน
วันต
ตา
รายโย
สุขีที
สุขี ที คายุโก
กา ยุโก ภ
ภวะ
วะ
อภิวันทนาสี
ทา ลิ
ลิส
ส
นิ
นิจังวุ
จัง วุฒามจาย
ต ป จา ยิโน
โน จ
จั
ตารโอ
ตาโร
ธรรม
มา
วัฏฐันติอายุวันโน
ทันติอา ยุวันโน สุขั
สุขัง ภาลั
ปะ ภาวตุสาปมังค
ง มังค ลังราคันตุสามเทวตา
ขันตุสัพพ
สามังพุทธานุภาเวนะ
พุทธานุภา นะสันดาโสติภวันตุเต
สันดาโสทิภวันตุเต ภาว
ภาว ตุสัพมังค
ตุสามมังค ลัง
ลัง ราคันตุสัพพ
ราคันตุสามเทวตา
อาสา
สามธรรมานุภาเวนะสันดาโสทิภวันตุเต
ภา สันดาโสติภ วันตุเต ภาว
ภาว ตุสามมังค
ตุสัพมังคลัง
ลัง
ราคันตุสัพพ
ราคันตุสามเทวตา สาม
สั มมาสัง
สังฆานุภาเวนะสันดาโส
นุภาเว สันดาโส ติ
ทิ
ภ
ภาวันตุเต
ตุเต
อืม กินอิ่มแล้วก็นอนบาดนี่เอาโอ้โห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 พูดมีเบิดคุกพันหนึ่งสองสามอ่ากินกินกินนี่นี่คุณมันเป็นแฟนกันเหรอเนี่ยถามเลยละหืมอ๋อมึงนักกังซี่เวงซี่เซเวงดิ <laughs> อ่ะโอ้อืมไปพูนตีละครั้งคืนนี้จะมานับจำนวนประชากรเอาเฮ้ยมาพูนนมเราอ้าวว่ามันจะกัดเท่าดีได้นี่ไหมจะกัดเท่าดีได้นี่เฮ้ยมันคือเฮาเฮาวะฮะมันจะบอกกัดได้เลยบ่ฮะลอยคาบขากู <laughs> ฮะลอยคาบขากูได้คุณโอ้บ้า <laughs>